สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการงานความรักปัญหาด้านสุขภาพนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งในเดือนนี้นะคะสำหรับด้านการงานนะคะ หมอมองว่าในเดือนนี้นะคะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนว่าบางครั้งอาจจะได้งานหรือได้โปรเจกต์มาแบบฟลุกๆนะคะ ทุกอย่างมันจะไปได้ดีนะคะ มีความราบรื่นประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง ถึงแม้บางครั้งต้นเดือนอาจจะมีการขัดแย้งกันนิดนึง หรือว่าไม่ลงรอยในในสายงานก็เป็นไปได้นะคะ มีการขัดการขัดใจหรือว่าได้งานที่อย่างที่เราคิดมุ่งหวังไว้ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในต้นเดือนต้นเดือนและกลางเดือนไปแล้วจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จมากขึ้นในด้านการงานนะคะ มาดูในด้านการการเงินนะคะ หมอมองว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้โชคก้อนโตนะคะ หรือว่าได้รับทรัพย์จากสายงานที่คุณทำอยู่จะได้โบนัส ถ้าเกิดเป็นนายหน้าค้าที่ดินนะคะ จะได้ลาภลอยได้โบนัสก้อนโตเลยนะคะ และมีการเหมือนว่ามีการดูแลคนในครอบครัว คือมีเงินกินเงินใช้ที่ว่าพูดง่ายๆว่ามีความรู้สึกว่ามีความสุขดีและสบายใจดีในเดือนเดือนนี้นะคะ คือทุกอย่างที่มุ่งหวังไว้จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินไปได้สวยมากเลยค่ะเดือนนี้ มาดูในด้านความรักนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ หมอมองว่าบางอย่างเหมือนมันพูดง่ายอะไรก็ง่ายๆไปหมดในเดือนนี้ คนรักเอาใจใส่ดูแล ไม่ขัดหูขัดตาหรือขัดใจกันนะคะ บางทีจะอาจจะได้โชคได้ลาภหรือว่าคนรักมอบสิ่งดีๆให้อาจจะเป็นข้าวข้าวของที่มีค่าเป็นของชิ้นโตนะคะ ของที่มีคุณค่าคุณเลยรู้สึกว่าสบายใจนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ ในเดือนนี้หมอมองว่าคุณเอาใจใส่หรือหันมาสนใจกับตัวเองหรืออยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ครอบครัวก็คือพ่อแม่พี่น้องหันมาดูแลหรือว่าเอาใจใส่คนในครอบครัวเพิ่มขึ้นคือรักตัวเองมากขึ้นก็ได้พูดง่ายๆนะคะ มีความรู้สึกว่ากลับมาหวงแหนอยากอยู่เป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ คนที่โสดไม่สนิทมีคนมาขายขนมจีบ หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตกลงปรงใจหรือว่าดูใจกับใครมาสักพักหนึ่งมีการพูดคุยอยู่นะคะ หมอมองว่าในอนาคตมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงที่คุณจะตกลงปรงใจกับคนที่คุณแอบมองหรือว่าแอบชอบอยู่ หรือว่ามีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะได้ถึงขั้นได้แต่งงานนะคะ หมอนิ่มแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ มาดูปัญหาในด้านสุขภาพนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง ปัญหาด้านสุขภาพหมอมองว่าคุณอาจจะปวดข้อแขน อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับปัญหาระบบกระดูกทางข้อนิ้วนะคะ ช่วงข้อมือนะคะ หรือว่าช่วงข้อเข่าช่วงนี้อาจจะเดินเหินหรือว่าขับรถขับลานานระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นตะคริวหรือว่าข้อเข่าเคล็ดขัดยอกด้านด้านมือด้านนิ้วก็ได้ที่มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ หมอขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ คิดดีทำดีปฏิบัติก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมอนิ่มฝากกดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป หมอตั้งใจจะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นกว่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติติชมหรือว่ารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันดีและพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น เพราะหมอไม่เคยทำเพิ่งจะเริ่มทำคลิปใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหมอขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ